เดินทางย้อนกลับไปในทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ เมื่อสิ่งของขาดแคลนเขาถูกพี่สะใภ้บีบตัวและแม่สามีที่ชั่วร้ายไล่ออกจากบ้านเขากลับบ้านพ่อแม่ด้วยความสิ้นหวังอยากได้เงินแต่ไม่มีเงินอยากได้สามีที่เป็นสามีสัตว์พิการครึ่งหนึ่ง โชคดีที่เธอมีพื้นที่สากลหาเงินของคุณเองปลูกที่ดินของคุณเองและสร้างบ้านของคุณเองเธอตกลงที่จะเป็นมหาเศรษฐีและพาสามีที่พิการครึ่งหนึ่งของเธอไปกินดื่มอย่างดี แต่ก่อนที่อาชีพของเขาจะเริ่มต้นขึ้นสามีของฉันซึ่งอยู่ในสภาพเป็นผักก็ลุกขึ้นยืนกลางดึกเฮ้หลู่เหยียนโจวคุณกำลังขวางทางฉันให้กลายเป็นมหาเศรษฐีหลู่เหยียนโจวถ้าอย่างนั้นฉันจะหาทางให้คุณคุณจะเป็นคนที่รวยที่สุดและฉันจะเป็นคนที่อยู่เบื้องหลังคนที่รวยที่สุดในฐานะสามีและภรรยาเราจะไม่เหนื่อยจากงานบทที่หนึ่งโจลี่อันลูกสะใภ้จากชนบทเล่นเกมเล็กๆทั้งคืนและหลับไปก่อนพระอาทิตย์ขึ้น เมื่อเธอลืมตาอีกครั้ง เธอก็พบว่าเธอไม่ได้อยู่บนเตียงที่ออกแบบเองซึ่งมีราคา แปดแสนหยวน แต่เขากลับนอนเคียงข้างกับชายหนุ่มรูปงามบนเตียงโครงไม้ที่มีความกว้างเพียงหนึ่งเมตรครึ่งเท่านั้น ผู้ชายคนนี้สูงและมีรูปร่างหน้าตาสามมิติเมื่อมองแวบแรกเขาดูเหมือนผู้ชายตัวตรง อย่างไรก็ตามผิวที่ซีดเล็กน้อยค่อนข้างไม่สอดคล้องกับอารมณ์โดยรอบของเขาขณะที่จ้องมองไปที่ใบหน้าอันหล่อเหลาของชายคนนั้นจูลี่อันก็รู้สึกเหมือนถูกเข็มทิ่มแทงหลังจากที่ความเจ็บปวดหายไปความทรงจำมากมายก็เข้ามาหาเธอทำให้โจลีแอนตระหนักถึงปัญหาเธอได้เดินทางผ่านกาลเวลามันถูกสวมใส่โดยสาวชนบทในหมู่บ้านเชอรี่ชุมชนชิงเทียนบุคคลนี้มีชื่อโจลี่อันด้วย ปีที่แล้วเจ้าของเดิมเพิ่งแต่งงานกับทหารหลู่เหยียนโจซึ่งตอนนี้นอนอยู่ข้างๆเธอเป็นผลให้ในคืนวันแต่งงานก่อนที่จะเข้าไปในห้องเจ้าสาวด้วยซ้ำหลู่เหยียนโจถูกเรียกให้ทำภารกิจเดิมทีนี่เป็นที่ยอมรับแต่หลู่เหยียนโจก็ทำงานสำเร็จไปด้วยดีแต่เขาประสบอุบัติเหตุและกลายเป็นพืชผักเจ็ดวันที่ผ่านมาเจ้าของเดิมพร้อมกับสามีที่เกิดมาของเธอถูกสามีของเธอไล่ออก ตอนนี้ทั้งสองอาศัยอยู่ด้วยกันในครอบครัวนาท่อนของเจ้าของเดิมในบ้านหลังเล็กๆที่เจ้าของเดิมมีอยู่ก่อนจะแต่งงานฉันกลับมามาเจ็ดวันแล้วและฉันก็นอนทุกวันไม่รู้สิฉันคิดว่าเธอเป็นลูกสาวคนโตของครอบครัวใครบางคนเสียงที่ดังก้องมาจากนอกบ้านโจเอลไอแอนได้รับความทรงจำจากเจ้าของเดิมและจำเสียงของจงเคียลีพี่สะใภ้ของเธอได้ ฉันไม่เคยเห็นคนเห็นแก่ตัวขนาดนี้มาก่อนเลยในชีวิตพ่อแม่เธอตื่นมานานแค่ไหนแล้วแต่เธอยังหลับอยู่ทำไมล่ะเราต่างหากที่โชคร้ายไม่เพียงแต่เราต้องสนับสนุนคุณเท่านั้นแต่เรายังต้องสนับสนุนคุณด้วยเพื่อสนับสนุนสภาพพืชของคุณสามีหุบปากประตูเปิดออก จากนั้นก็มีเสียงที่ไร้ความอดทนอย่างเห็นได้ชัดพ่อแม่ของน้องสาวฉันยังไม่ตายคุณคือคนที่เลี้ยงดูเธอคุณคิดว่าตัวเองเป็นคนจริงๆเสียงโกรธนี้คือลูกชายคนที่สองของเจ้าของเดิมโจซวน หลังจากได้ยินเสียงนี้โจลี่อันซึ่งยังไม่เข้าใจเรื่องการเดินทางข้ามเวลาได้ครบถ้วนทำได้เพียงเปลี่ยนเสื้อผ้าและลุกขึ้นเธอไม่สามารถซ่อนตัวได้ในขณะที่มีคนปกป้องเธออยู่ข้างนอก ในสวนนอกบ้านจางเฉียวลี่ซึ่งถูกพี่เขยของเธอหักหลังเลิกคิ้วทันทีและพูดด้วยสีหน้าเยาะเย้ยโอ้เป็นเกียรติไหมที่ชายที่แต่งงานแล้วจะนำสามีของเขากลับมาเพื่อให้พ่อแม่ของเขาเลี้ยงดูมา เรามีความสุขไม่ใช่เรื่องของคุณโจซวนผลักกลับ เขาเห็นแล้วว่าพี่สะใภ้เจ้าปัญหาคนนี้ไม่คุ้นเคยกับเธอ นับตั้งแต่คนนี้มาที่บ้านนี้ก็ไม่มีความสงบสุขในบ้านนี้เลยถ้าเธอไม่ตะโกนต่อหน้าน้องสาวของเขาทุกวันทำให้เธอไม่มีความสุขทุกวันพ่อแม่ของเขาคงไม่รีบร้อนที่จะแต่งงานกับเขาและจบลงแบบนี้นี่เป็นวิธีที่คุณคุยกับพี่สะใภ้ของคุณเหรอ จางเฉียวลี่ขึ้นเสียงของเธอพยายามใช้ตัวตนของเธอในฐานะพี่สะใภ้เพื่อปราบปรามโจซวนโดยไม่คาดคิดโจชูออนไม่ยอมรับพฤติกรรมของเธอเลย คุณรู้ไหมว่าพี่สะใภ้ของคุณมาที่นี่ได้อย่างไรตอนนี้ใบหน้าของโจซวนเต็มไปด้วยการเสียดสีเมื่อนึกย้อนกลับไปถึงจุดเริ่มต้นพี่ชายของเขาชอบลูกพี่ลูกน้องของบุคคลนี้อย่างชัดเจนแต่จริงๆแล้วบุคคลนี้ถอดเสื้อของเธอออกแล้วโยนตัวเองเข้าไปในอ้อมแขนของพี่ชายเพื่อให้พี่ชายของเขาแต่งงานกับเธอ คุณโจซวนก้าวข้ามความเจ็บปวดของอีกฝ่ายอย่างไม่ต้องสงสัยเมื่อเห็นใบหน้าของจางเฉียวลี่เปลี่ยนเป็นสีแดงด้วยความโกรธในที่สุดเขาก็รู้สึกสบายใจขึ้นเล็กน้อย ในเวลานี้แม่ของโจออกมาจากห้องครัวพร้อมชามเพื่อป้องกันไม่ให้ทั้งสองทะเลาะกันต่อไปโจซวนได้รับมอบหมายงานไปพาน้องสาวของคุณขึ้นไปกินข้าวเมื่อคืนเธอไม่กิน เธอจะทำยังไงโดยไม่กินข้าวโจซวนจากไปเพื่อตอบรับจางเฉียวลี่ยืนอยู่ที่นั่นใบหน้าของเธอเปลี่ยนเป็นสีแดงและขาวเป็นเวลานานโดยไม่ได้คิดที่จะปฏิเสธคำพูดของโจซวน แม่โจไม่พอใจเล็กน้อยกับจางเฉียวลี่ที่ขอให้เธอพบปัญหากับลูกสาวคนสำคัญของเธอในตอนเช้าตรู่ คุณมาทำอะไรที่นี่คุณไม่รู้ว่าจะหยิบชามและตะเกียบเมื่อข้าวพร้อมแล้วหรือยังแต่คุณยังรอให้ฉันเอามันไปคุณจางเฉียวลี่หันหน้าไปทางแม่สามีของเธอไม่อวดดีเหมือนเมื่อก่อนเธอเพียงแต่กล้าเดินเข้าไปในบ้านและพึมพำด้วยเสียงต่ำแม่โจไม่ได้ยินอย่างชัดเจนว่าอีกฝ่ายพึมพำอะไร ดังนั้นเธอจึงทำได้แค่ปล่อยอีกฝ่ายไปฉันไม่รู้ว่ามันเป็นเรื่องบังเอิญหรือเปล่าแต่หลังจากที่จางคีอลีเข้าไปในครัวลูกสองคนของเธอก็ออกจากบ้านอย่างขี้อาย เมื่อแม่ของโจขอให้เด็กทั้งสองคนอาบน้ำโจชุนก็ยืนอยู่ที่ประตูบ้านของโจลี่อันและฟังอยู่พักหนึ่งหลังจากแน่ใจว่าน้องสาวคนเล็กของเขาไม่ได้แอบร้องไห้เพราะคำพูดของจางเฉียวลี่โจสู้อันก็รู้สึกโล่งใจเล็กน้อยขณะที่เขากำลังจะเคาะประตูประตูก็ถูกเปิดจากด้านในพี่ชายคนที่สองโจลี่อันเดินออกไปเห็นโจซูอันและกล่าวสวัสดีด้วยรอยยิ้มโจซวน มองดูน้องสาวคนสวยของเขาเขาไม่รู้ว่ามันเป็นจินตนาการของเขาหรือเปล่าแต่เขารู้สึกว่าวันนี้คิ้วของน้องสาวของเขามีความเศร้าน้อยลงมาก นอกเหนือจากรอยยิ้มของเขาแล้วไม่มีอารมณ์ที่ไม่ดีอื่นใดปรากฏบนใบหน้าที่สวยงามนั้นอีก แต่โจซวนกังวลว่าอีกฝ่ายแสร้งทำเป็นแข็งแกร่งเขาจึงยังคงพูดว่าน้องสาวอย่าใส่ใจคำพูดเหล่านั้นน้องสาวคนเล็กมีความคิดและคิดอย่างดุร้ายอยู่เสมอเพราะคำพูดของคนอื่นพี่ชายคนที่สองฉันสบายดีเห็นได้ชัดว่าเธอรีบแต่งตัวแต่สงครามจบลงก่อนที่เธอจะออกมา มันซินออกมาทะเลาะกันแต่ก็ไม่ได้ทะเลาะกันเลยโจ L I N เลี่ยงโจ S H U N และออกจากบ้านไปล้างตัวหลังจากที่โจลี่อันซักผ้าเสร็จแล้วคุณพ่อโจและน้องชายโจที่ออกไปตักน้ำแต่เช้าก็กลับมาด้วย ครอบครัวมาถึงโต๊ะกินข้าวบนโต๊ะแปดอมตะในลานบ้านมีชามใหญ่ใส่มันเทศและโจ๊กข้าวโพดที่มุมซ้ายบนและไข่นึ่งชามใหญ่โรยด้วยต้นหอมสับหนึ่งกำมือและซีอิ๊วขาวสองสามหยดในนั้นกลางนอกจากนี้ก็ยังมีกระถางผักดงเล็กๆแม่ของโจหยิบชามเปล่าของโจลี่อันขึ้นมาและใช้ช้อนตักคัสตาร์ดไข่ออกจากชามใบใหญ่ที่อยู่กลางโต๊ะอันอันคุณกินคัสตาร์ดไข่ใหม่โจลี่อันหยิบชามนั้นมาโจลี่อันเข้ามาแล้วพูดว่าขอบคุณครับแม่จางเฉียวลี่นั่งลงตรงข้ามฉันเมื่อมองดูใบหน้าที่สวยงามของโจลี่อันฉันรู้สึกไม่สบายใจแม้ว่าเธอจะรู้ว่าเธอมีส่วนแบ่งคัสตาร์ดไข่อยู่บนโต๊ะแต่เธอก็ยังไม่สามารถโกรธได้เนื่องจากไม่มีโจลี่อันผู้ใหญ่ในครอบครัวจึงสามารถกินคัสตาร์ดไข่ได้เดือนละครั้งเท่านั้น ตอนนี้โจลี่อันกลับมาแล้วนี่เป็นครั้งที่สามที่เขากินคัสตาร์ดไข่เราต่างก็เป็นมนุษย์เธอโจลี่อันกินคัสตาร์ดที่บ้านสัปดาห์ละสามครั้งและเดือนละครั้งเมื่อเธอไม่อยู่เฮฉันยังไม่ตื่นเลยจนถึงตอนนี้และฉันยังคงกินคัสตาร์ดไข่อยู่น่าเสียดายโจกัวอันพี่ชายคนโตรู้ว่าจางเฉียวลี่ป่วยอีกครั้งตั้งแต่ตอนที่เธอพูด ขณะที่เขากำลังจะสอนเขาแม่ของโจก็ขว้างชามออกไปก่อนเธอทนไม่ไหวอีกต่อไปนับตั้งแต่ลูกสาวคนสำคัญของเธอกลับมาคนคนนี้ทำตัวแปลกๆตลอดทั้งวันเป็นไปได้ไหมที่ลูกสาวคนสำคัญของเธอกลับมายึดครองบ้านและลูกของจางเฉียวลี่ก็ย้ายเข้าไปไม่ได้นั่นคือบ้านของเฉียวเหมยหญิงของเธอและเธอสามารถอยู่ในนั้นเพื่อใครก็ได้ที่เธอต้องการ จางเฉียวลี่ถ้ายังทำตัวแปลกๆที่นี่กลับไปบ้านแม่เธอสิฉันกินอะไรมาห้ามปากเธอไม่ได้เลยแม่ของโจไม่ใช่แม่สามีที่ชอบเสียเวลากับลูกสาวตามประเพณีแล้วชีวิตของจงเคียลีดีขึ้นเหมือน อ๋อเธอมาถึงตระกูลโจและเธอก็มีความกล้าหาญมากขึ้น เธอกลัวแม่ของโจเล็กน้อยแต่ก็ไม่มาก ดังนั้นเมื่อเธอได้ยินสิ่งที่แม่ของโจพูดเธอก็ตอบอย่างไม่มั่นใจฉันกินคัสตาร์ดไข่เพราะฉันทำงานและควรจะกินมันเมื่อได้ยินสิ่งนี้แม่ของโจก็หัวเราะบทที่สองมาขอเงินแค่สี่คะแนนต่อวันเหรอเด็กอายุครึ่งขวบตามคุณทัน ดังนั้นคุณจึงกล้าแสดงออกเฉียวลี่คนนี้ขี้เกียจตั้งแต่เธอแต่งงานคุณรู้ไหมว่าตอนที่จางเฉียวลี่อยู่ที่บ้านเธอยังคงได้รับเก้าคะแนนการทำงานแม้ว่าเธอจะไม่ได้รับคะแนนการทำงานเต็มในหนึ่งวันก็ตาม ตอนนี้เธอขี้เกียจและขี้ขลาดมากดูเหมือนว่าตระกูลโจจะอดทนต่อเธอมากเกินไป คุณโห่ร้องให้สนับสนุนผู้อื่นทุกวันด้วยคะแนนการทำงานน้อยของคุณคุณสามารถช่วยเหลือตัวเองก่อนได้โอเคไหมจางเฉียวลี่ไม่คิดว่าจะทำอะไรผิดที่ต้องทำแค่สี่คะแนนเมื่อเธอได้เก้าคะแนน นั่นดีกว่าครอบครัวที่เกียจคร้านของคุณมีหนึ่งคนในครอบครัวและตอนนี้ก็มีสองคนชีวิตนี้ทนไม่ไหวแล้วเมื่อเธอบอกว่าเธอกำลังกินคนโหลดฟรีเธอมองไปที่โจ เอส เอช ยู แอน โจส่วนทำงานเป็นเด็กฝึกงานที่บ้านช่างไม้มาสองปีที่ผ่านมาและไม่ได้ทำงานมากนัก เมื่อพี่ชายคนโตโจกัวอันทนไม่ไหวอีกต่อไปและกำลังจะพูดออกไปสองคำโจลี่อันก็ไปถึงที่นั่นก่อนคุณได้คืนเงินแปดสิบหยวนที่คุณยืมมาจากครอบครัวของคุณตอนที่น้องชายของพี่สะใภ้แต่งงานแล้วหรือยังโจลี่อันจ้องไปที่จางเฉียวลี่อย่างไม่แสดงอารมณ์คุณคุณจะจ่ายคืนเมื่อไหร่พี่สะใภ้ของฉันขยันและมีเกียรติมาก ทำไมเราไม่จ่ายคืนก่อนที่จะเริ่มล่ะใช่จางเฉียวลี่ยืมเงินจากแม่ของโจ แม่ของโจรู้ว่าแม่ยายของจางเฉียวลี่คือใครดังนั้นเธอจึงไม่ต้องการยืมเธอแต่หากไม่ทำเช่นนั้นเธอก็จะสร้างปัญหาที่บ้าน เพื่อความสงบสุขที่บ้านแม่ของโจไม่มีทางเลือกนอกจากต้องยืมมัน ฉันกับน้องชายคนที่สองกินข้าวที่บ้านแต่เราก็ไม่อายที่จะใช้เงินมากมายจากครอบครัวสามีทุบตีสุนัขด้วยซาลาเปาเนื้อคุณรู้ไหมว่าคนในชนบทมีรายได้น้อยและเงินก็มีค่ามากกว่ามากกว่าอาหาร ท้ายที่สุดแล้วหลายสิ่งหลายอย่างต้องใช้เงินแปดสิบหยวนเป็นรายได้ต่อปีของหลายครอบครัวมันไม่ใช่กงการของคุณจางเฉียวลี่เริ่มโกรธด้วยความลำบากใจโจลี่อันตอบกลับอย่างไม่ใส่ใจแล้วฉันกับน้องชายคนที่สองที่บ้านละไม่ใช่เรื่องของคุณจางเฉียวลี่รู้สึกอึดอัดใจจางเฉียวลี่รู้สึกว่าพี่สะใภ้ของเธอเปลี่ยนไปอย่างอธิบายไม่ถูก เมื่อได้ยินเธอพูดแบบนี้มาก่อนพี่สะใภ้คนนี้อาจจะละอายใจมากจนไม่สามารถเงยหน้าขึ้นได้วันนี้เธอยังคงมองเธอแบบนี้ซึ่งทำให้ผิวหนังของเธอคลานจางเคียลีตัดสินใจที่จะไม่พูดถึงเรื่องนี้ในวันนี้ส่วนใหญ่มันเป็นเงินของครอบครัวของเธอและเธอก็รู้ว่าจะต้องเอามันกลับมาหรือไม่แค่เธอไม่ต้องการมัน พี่สาวอย่างเธอให้เงินน้อยๆให้น้องชายเป็นไรไปหลังจากนั้นบนโต๊ะอาหารเย็นก็เกิดความเงียบขึ้นโจลี่อันกินคัสตาร์ดไข่ที่แม่ของโจแบ่งปันดื่มโจ๊กมันเทศซอสรสจืดในชามเล็กๆแล้ววางชามลงไม่อยากกินเหรอแม่ของโจถามโจลี่อันพยักหน้าคุณอิ่มแล้วค่อยๆกินหลังจากพูดอย่างนั้นโจลี่อันกำลังจะจากไปเธอคิดว่าลู่เหยียนโจดูเหมือนจะได้รับการฉีดสารอาหารในวันนี้คุณกินน้อยขนาดนี้ได้ยังไงหลานชายวัยสามขวบของเธอกินมากกว่าที่เธอกิน ถูกต้องร่างกายของคุณจะอยู่ได้อย่างไรถ้าคุณกินเพียงเล็กน้อยนี้พ่อของโจก็เห็นด้วยกับภรรยาของเขาสายตาของเขาเต็มไปด้วยความกังวลต่อลูกสาวของเขาฉันอิ่มแล้วจริงๆโจลี่อันยิ้มให้ผู้เฒ่าทั้งสองโจส่วนมองดูโจลี่อันแล้วยิ้มสาวน้อยของเขาไปเรียนทักษะการเปลี่ยนใบหน้าในละครงิ้วเสฉวนได้จากที่ไหน ชั่วขณะหนึ่งเขาไร้ความรู้สึกชั่วขณะต่อมาเขาก็ยิ้ม แต่เมื่อลูกสาวตัวน้อยของเขายิ้มเธอก็สวยจริงๆประพฤติตัวดีและน่ารักมาก โจซวนไม่เข้าใจทำไมทุกคนถึงไม่ชอบน้องสาวของเขา จางเฉียวลี่จะต้องตาบอดพ่อกับแม่ฉันจะออกไปเยี่ยมหลังจากที่โจลี่อันพูดจบเขาก็ลุกขึ้นยืนคุณจะไปไหนแม่อยู่กับคุณแม่ของโจวางชามลงทันทียืนขึ้นและอยากจะตามลูกสาวของเธอไป เธอทำอะไรไม่ได้เลย ช่วงนี้ลูกสาวของเธอดูกระสับกระส่ายและเธอก็กังวลมากโจลี่อันผลักแม่โจกลับไปนั่งบนเก้าอี้ไม่หรอกแม่กินข้าวเถอะโอเคโอเคแม่โจเชื่อฟังการกระทำของลูกสาวมากเธอก็ขยิบตาให้ลูกชายคนที่สองทันทีเธอนั่งลงโดยหวังว่าคนหลังจะตามไป โจซวนพร้อมที่จะไปโดยไม่กระพริบตาแม่ของโจเขาวางชามและตะเกียบลงแล้วลุกขึ้นและไล่ตามโจลี่อันมาเถอะน้องสาวคนเล็กน้องชายคนที่สองของฉันจะติดตามคุณไปทุกที่เดินออกจากลานเล็กๆของเขาและเห็นเก้าอี้ไม้ของพ่อของโจอยู่ที่ประตู เธอเบือนหน้าหนีแทบไม่ต้องคิดคุณจะทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่โดยไม่มีเครื่องมือได้อย่างไรบ่ายวันนี้เป็นวันที่แพทย์ประจำเมืองมาฉีดสารอาหารให้หลู่เหยียนโจการฉีดยามีค่าใช้จ่ายห้าหยวนและหลู่เหยียนโจจะอยู่ได้หนึ่งสัปดาห์หลังจากฉีดเพียงครั้งเดียวเดิมทีเจ้าของเดิมมีเงินอยู่ในมือแต่เขาใช้มันทั้งหมดเพื่อฉีดสารอาหารให้กับหลู่เหยียนโจ เธอเดินเข้ามาโดยไม่มีเงินอยู่ในมือแต่หลู่เหยียนโจต้องฉีดสารอาหาร เนื่องจากไม่ต้องการของเงินจากครอบครัวของเขาลีแอนจึงไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากออกไปหาเงินในสัปดาห์นั้น เวลาเป็นเรื่องเร่งด่วนดังนั้นเธอจึงต้องใช้แนวทางพิเศษน้องสาวคุณกำลังทำอะไรกับเก้าอี้โจซวนถามด้วยความสับสนโจลี่อันยกเก้าอี้ขึ้นแล้วยิ้มอย่างไม่เป็นอันตรายแน่นอนฉันจะนั่งลงพี่ชายคนที่สองช่วยหยิบมันมาหน่อยโจซูอันหยิบเก้าอี้จากมือของโจลี่อันที่ไหนล่ะเราจะไปกันไหมอีกสักครู่เราจะรู้โจลี่อันเทพเท่าเดินนำหน้าโจซวนตามไปข้างหลังอย่างสับสนหลังจากเดินไปได้สักพักเมื่อเขาเห็นน้องสาวคนเล็กของเขาหยุดโจซวนก็หยุดอย่างรวดเร็วเช่นกัน หลังจากที่เขาหยุดเขาก็สังเกตเห็นว่าเขาติดตามน้องสาวของเขาไปที่ไหนนี่คือครอบครัวสามีของน้องสาวของเขาตระกูลหลู่ซึ่งเป็นหนึ่งในบ้านอิฐสองหลังในหมู่บ้านปังปังปังโจซวนเห็นน้องสาวของเขาลุกขึ้นมาเคาะประตู มีไว้เพื่ออะไรโจซวนสับสนมาก แต่ไม่ว่าน้องสาวจะทำอะไรโดยมีเขาในฐานะพี่ชายเขาจะต้องไม่ปล่อยให้น้องสาวของเขาต้องทนทุกข์ทรมาน เมื่อนึกถึงสิ่งนี้โจซวนก็ยืนเคียงข้างน้องสาวของเขาทันทีเพื่อป้องกันไม่ให้ใครก็ตามที่มาเปิดประตูตีเธอ นั่นใครเสียงของผู้หญิงวัยกลางคนที่หยาบคายเล็กน้อยดังมาจากบ้านอิฐ ทั้งโจเอลไอแอนและโจชูออนไม่ได้พูดอะไรไม่นานก็มีเสียงคนเปิดประตูสาปแช่งทันทีที่ชาวควิวเปิดประตูเธอก็เห็นพี่น้องโจยืนอยู่ที่ประตูเธอเลิกคิ้วใบหน้าของเธอเต็มไปด้วยความมกระวนกระวายใจแล้วเงยหน้าขึ้นมองอีกฝ่ายอย่างติดใจใบหน้าของเขายังคงมีรอยยิ้มแต่รอยยิ้มไปไม่ถึงดวงตาของเขาและดวงตาที่เย็นชาคู่หนึ่งทำให้ผู้คนรู้สึกเย็นชาแน่นอน ฉันมาคุยกับคุณเห็นได้ชัดว่าเป็นเสียงที่ไพเราะมากโจซวนรู้สึกฉันขนลุกไปทั้งตัว ด้วยเหตุผลบางอย่างมันทำให้โจซวนรู้สึกว่ามีใครบางคนกำลังจะโชคร้ายลินเซอองเมไม่ได้รู้สึกแบบเดียวกับโจชูออนเธอมากับพี่น้องโจ ขณะที่รับประทานอาหารเช้าในสวนของเธอลินเซอองเมเห็นพี่น้องโจเดินมาทางนี้โดยถือเก้าอี้ เธอสัมผัสได้ว่ามีบางอย่างที่น่าสนใจให้ดู ดังนั้นเธอจึงเดินตามพวกเขาไป ระหว่างทางเธอยังได้เชิญคนในหมู่บ้านมากมายให้มาดูความสนุกสนาน หลายคนที่ตามมาในเวลานี้สับสนกับโจเอลไอแอน สัญชาตญาณของลินเซอองเมบอกเธอว่าชาวควิวอไม่ต้องการคุยกับสาวๆจากตระกูลโจ แน่นอนว่าเสียงใจร้อนของชาวควิวดังขึ้นคุณอยากทำอะไรบนโลกนี้ชาวควิวไม่คาดคิดจริงๆว่าลูกสะใภ้ขี้ขลาดที่ถูกเธอไล่ออกจะกล้ากลับมาโจเอลไอแอนไม่ได้รับผลกระทบจากการมองที่ดูร้ายของชาวควิวเลย เธอหยิบเก้าอี้ที่เธอนำมาจากมือของโจชูออนขึ้นมาแล้วนั่งลงอย่างเรียบร้อยที่ประตูบ้านของลูฉันไม่ได้ทำอะไรฉันแค่ขอเงินจากคุณน้ำเสียงเย็นชาดังก้องกังวานและสร้างความผิดปกติที่น่าอิจฉาด้วยความหวานที่เขาแกล้งทำได้เมื่อก่อนซึ่งทำให้ผู้คนรู้สึกสับสนอย่างอธิบายไม่ถูกบทที่สามตามที่คุณต้องการลูชันฮีที่เพิ่งออกมาจากอาหารเช้าด้านหลังชาวควิวอก็ต้องตกใจเมื่อได้ยินประโยคนี้เขามองหน้าโจลี่อันอย่างไม่เชื่อและโพล่งออกมาว่าคุณบ้าไปแล้วหรือขอเงินจากแม่ของเขา คุณต้องรู้ว่าในโลกนี้นอกเอ เหนือจากเขาและลูกคนที่สองแล้วคนเดียวที่สามารถขอเงินจากคนอื่นได้ก็คือแม่ของเขาใช่ไหมไม่เพียงแต่ลูซานเหอเท่านั้นที่คิดว่าโจลี่อันเป็นบ้าแต่คนอื่นๆในปัจจุบันก็คิดเช่นนั้นเช่นกันชาวควิวเป็นคนปากร้ายจากทั่วประเทศและไม่มีใครได้รับประโยชน์จากเธอ ป้าหลี่ที่ตามมาดูความสนุกกังวลว่าพี่น้องโจจะต้องทนทุกข์ทรมานเธอจึงรีบกลับไปหาแม่ของโจคุณแม่โจที่กำลังล้างจานอยู่ที่บ้านตกใจมากจนทิ้งชามกลับเข้าไปในหม้อเมื่อได้ยินป้าหลี่พูดว่าลูกสาวของเธอไปที่ชาวควิวเพื่อขอเงินเธอบอกว่าลูกสาวของเธอแสดงท่าทีแปลกๆเล็กน้อยยอเมื่อเช้านี้และเธอคิดว่าทั้งหมดเป็นเพราะจางเฉียวลี่ถ้าคนนี้ไม่ได้อยู่ที่นั่นตลอดทั้งวันลูกสาวคนสำคัญของเธอจะไม่คิดจะไปชาวควิวเพื่อขอเงินได้อย่างไร ในเวลานี้แม่โจไม่สนใจล้างจานอีกต่อไป จึงรีบไปหาชายชราและลูกชายคนโตของเธอเพื่อไปเลี้ยงดูลูกสาวของเธอ สำหรับจางเฉียวลี่เราไม่สามารถไว้ใจได้ จริงๆแล้วจางเฉียวลี่มาจากป้าหลี่และฟังที่นั่นโดยที่หูของเธอแหลม หลังจากฟังแล้วเธอก็รู้สึกว่าโจเอลไอแอนบ้าไปแล้วอย่าคิดว่าเพียงเพราะคุณบอกว่าคุณชนะวันนี้คุณสามารถออกไปขอผลประโยชน์ได้จางเฉียวลี่ทิ้งคำพูดของเธอไว้ที่นั่นหากวันนี้โจลี่อันได้รับเงินเธอจะโทรหาป้าของเธอ จางเฉียวลี่คิดเกี่ยวกับเรื่องนี้โจลี่อันอาจต้องสูญเสียจากเจ้าชุยฮวาเช่นกัน สิ่งนี้ช่วยให้เธอไม่รู้ว่าในอนาคตเธอมีน้ำหนักเท่าไรเธออยากจะไปดูความสนุกสนานครอบครัวโจทั้งหมดมีผลบังคับใช้ดังนั้นจึงไม่มีใครสังเกตเห็นว่านิ้วก้อยของมือซ้ายของลูยันโจผู้เป็นพืชขยับกลับไปหาตระกูลหลู เดิมทีชาวควิวรู้สึกโกรธเมื่อได้ยินว่าโจเอลไอแอนมาขอเงินจนกระทั่งเธอได้ยินลูกชายคนเล็กโพล่งออกมาว่าคุณบ้าไปแล้วเหรออารมณ์ของเธอดีขึ้นอย่างน่าอัศจรรย์เธอกลายเป็นคนใจแคบเล็กน้อยใช่ไม่มีใครสามารถได้รับประโยชน์จากเธอ เมื่อเห็นโจเอลไอแอนนั่งสงบอยู่ที่ประตูบ้านของเธอ ชาวควิวก็ไม่โกรธอีกต่อไปเธอแค่จับแขนอันอ้วนท้วนของเธอแล้วมองโจเอลไอแอนด้วยความดูถูกและถามว่าคุณได้ยินสิ่งที่ลูกชายของฉันพูดชัดเจนหรือไม่ฟังให้ชัดเจนโจลี่สงบสติอารมณ์ฝุ่นที่ไม่มีอยู่จริงบนเสื้อผ้าของเขาและพูดช้าๆคุณจะไม่ให้ใช่ไหมถ้าอย่างนั้นฉันต้องไปที่กรมกองทัพประจำเทศมณฑลเพื่อขอมันรู้สึกสับสนเมื่อได้ยินโจลี่อันพูดคุยเกี่ยวกับกระทรวงกลาโหมอย่างแน่นหนา จากนั้นเธอก็เห็นโจลี่อันพูดต่อด้วยใบหน้าที่ไร้เดียงสามันเป็นเรื่องเล็กน้อยสำหรับฉันที่จะไปกระทรวงกองทัพ แต่ฉันไม่รู้ว่างานรองผู้อำนวยการโรงงานคนที่สองของคุณจะสามารถรักษาไว้ได้หรือไม่กล้าดียังไงเจ้าชุยฮวาโกรธจัดนี่คือภัยคุกคามของชิกัวกูโอ มาดูกันว่าฉันจะไม่ฉีกกีบตัวเมียตัวน้อยของคุณในขณะที่เขาพูดเขาก็พับแขนเสื้อขึ้นและอยากจะขึ้นไปตบโจลี่อันเล็กน้อย